นี่ จะแดงขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ตอนนี้เหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว เขียวเหลืองแล้ว เสียงรถทำอะไร โอเค พามาเบิงสีสันงามๆซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง จะจำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องให้เขา เดี๋ยวนางจะพาดูนะว่า อันนี้นางจะถามคุณว่ามันคือไม้หรือคืออะไร <laughs> ติ๊ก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 ไม้ที่นี่นะคะ มันเขาก็จะใช้ไม้โอ๊กแล้วมันจะแก่นดี เวลาทำบ้านทำโน่นทำนี่นะคะ นางจะถามคุณว่าเฮ้ที่นางตั้ง นี่หมดเจ้าว่าไม่หรืออีหยัง นี่ เนี่ยพื้นบ้านเนี่ย นี่ค่ะ เป็นพลาสติกค่ะ มันจะไม่ลอก ถ้าไม้น่ะ หิมะมันลงมาแล้วมันลอกค่ะ ใช้พลาสติกมันจะแพงกว่าไม้แต่มันดี มันทนทาน มันบ่ต้องลอกบ่ต้องหยังเลยนะคะ มันก็จะอยู่แบบโดยว่าไม่ลอกนะคะ ไม่ลอกไม่ดำนะคะ ถึงจะแพงกว่าไม้แต่มันก็อยู่ อันนี้คือต้นไม้ใหญ่นะคะเทียบดีๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นตัดปุ๊บเพิ่นก็เอาเกลือโรย เกลือเกลือก้อนที่เป็นตัวยาฆ่ารากไม้เนี่ยค่ะฆ่าไม้เนี่ยค่ะโรยมันก็ตาย แจ่วมะเขือ แจ่วมะเขือกินดีกว่า แจ่วมะเขือกับอบปลาแซลมอนแล้วก็อบไส้กรอก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแน่ เอฟ ซี ดูกระรอกกระแตหน่อยค่ะ นี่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 เห็นบ่นี่เจ้ากลาง เจ้ากลางฮัลโหลทำอะไร น่ารักจังเลย ปีนี้แม่ไม่เอาผลไม้ ไม่เอาถั่วมาเลี้ยงเธอเลย แม่ไม่ แม่บอกว่ามันมีลูกสนให้กินเยอะแล้ว ไม่ต้องเลี้ยงมันหรอก <laughs> เลี้ยงลูกสนมันก็พอใช่ ลูกสนเยอะ มันเก็บลูกสนกินค่ะ อร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะวิ่งไปไหน กลัวรถเหรอ รถไปแล้ว นี่ ไอ้เจ้ากระรอกดำไม่มาหาเหรอ ฮึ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  อืม นี่น่ารักอะน่ารัก อืม อืม นี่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  เก็บลูกสนกินค่ะ ลูกสนหล่นลงมาเขาก็จะเก็บเก็บเขาจะเก็บไปรวบรวมไว้แล้วเขาก็ไปเอาเข้ารูเขาเพราะว่าเอาไว้กินในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ฤดูหนาวเขาก็จะอยู่ในรูนะคะ เขาจะเก็บเข้าไปในรู อืม อึ๊บอึ๊บอึ๊บเขาจะไปกองไว้ค่ะ เขาไปกองไว้ เก็บกองแล้วก็ไปต่อแล้วก็ไปเข้าที่รู นี่หอบเอาค่ะ หอบลูกสน <laughs> เย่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  น่ารักอะ ไปเร็ว นั่นไงโผล่อยู่นั่นไงนี่มามา อึ๊บเจ็บอีกเจ็บเร็วหอบ หอบ หาอยู่หาอยู่ <laughs> คิดถึงอ่ะอืมอืมอ้าวได้แล้วเย่ รถมาแล้วรถหลบรถอีกใครดู อืม อืม ไม่ต้องกลัวรถไม่ชนหรอกนั่นหลบ <laughs> ตึ๊ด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  อืม โอเค หายคิดถึงแล้ว